สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
ดี เอส เค Special News กับผม พุทธอภิวันจันทร์อังคารครับ
และดิฉันโสภิตจิตแจ่มใสค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยคอมพิวเตอร์มองเบลอ มองนานๆ ตาจะเบลอ แถมจะเพ้อพูดไม่หยุดค่ะ คุณเป็นอะไรคะเนี่ย
ช่วงนี้ของทุกปีนะครับ มีหมอกควันนะครับ ต่างเข้ามาจับจองพื้นที่ในปอดผมเต็มไปหมดเลยครับ
พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ แสบตาแสบจมูกกันไปหมด ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนเผาก็เผาไม่สนใจอะไรเลยนะคะ
อย่างเช่นนะครับ มีการเผาขยะนะครับ ในจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือนะครับทำให้เกิดหมอกควันเยอะแยะหมดไปเต็มไปหมดเลยครับ เห็นแล้วแสบจมูกแสบตาไปหมดเลยครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะก็มีเว็บไซต์หนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยลดปัญหาหมอกควันที่ทุกคนสามารถใช้ได้นะคะ และวันนี้เราก็มีสกู๊ปพิเศษมานำเสนอให้กับทุกคนนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพุทธอภิวันจันทร์อังคารและคุณโสภิตจิตแจ่มใสเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะนำเสนอเข้าสู่เว็บไซต์ Save Thailand ของเรานะคะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับการรณรงค์เกี่ยวกับลดปัญหาหมอกควันนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปกดแชร์แล้วก็สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้นะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอเข้าสู่นวัตกรรม แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งเราเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากในการดำเนินชีวิตของทุกคนเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่นวัตกรรมที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยจะต้องร้องว้าวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ มาที่นวัตกรรมของเรานะคะ นวัตกรรมแรกก็คือ นวัตกรรมเครื่องกรองอากาศค่ะ เป็นการนำเตาเผาที่ใช้สำหรับการเผาเศษใบไม้ กิ่งไม้ หรือเศษขยะที่เป็นชีวมวลนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเตาเผาชีวมวลที่ได้ควันน้อยนำมาสร้างเป็นนวัตกรรมชิ้นใหม่ค่ะ ที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ มีระบบกรองอากาศทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันค่ะ เมื่ออากาศผ่านเข้าไปในระบบกรองอากาศทั้ง สาม ชั้นแล้ว ก็จะทำให้อากาศที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ นวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ จะทำให้สภาพอากาศดีขึ้น ลดการเผาป่า ลดหมอกควัน และที่สำคัญนะคะ ใช้เชื้อเพลิงที่น้อยด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ นวัตกรรมชิ้นที่สองค่ะ หุ่นยนต์ออไม้ค่ะ หุ่นยนต์ออไม้นะคะ จะช่วยในการดับไฟป่าค่ะ และยังช่วยลดอัตราการเกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าค่ะ กล้องที่ติดอยู่ตรงหน้าของหุ่นยนต์นะคะ มีหน้าที่ในการจับภาพที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และยังช่วยนำทาง เซ็นเซอร์รอบตัวหุ่นยนต์นะคะ มีหน้าที่ในการจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตที่ติดอยู่ในไฟป่าค่ะ และแขนกลทั้งสองข้างของหุ่นยนต์นะคะ จะทำการพ่นน้ำออกมาเพื่อช่วยในการดับไฟป่าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ เราสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ นวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ จะช่วยในการดับไฟป่ามีประสิทธิภาพสูงด้วยค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของนวัตกรรมชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Functional Machine เครื่องจักรกลอเนกประสงค์ค่ะ จะเป็นการนำเศษเหลือจากผลผลิตทางการเกษตรที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการให้เชื้อเพลิง ประกอบไปด้วยฟังก์ชันการทำงานทั้งหมด สอง ฟังก์ชันด้วยกัน นั่นก็คือฟังก์ชันการปั่นและฟังก์ชันการบดค่ะ ทั้งสองฟังก์ชันนะคะ จะได้ออกมาเป็นขี้เลื่อยที่ใช้ในการแปรรูป เช่น กรอบรูป ผลงาน ดี ไอ วาย Handmade หรือแม้กระทั่งฝ้าเพดานค่ะ อีกทั้งนะคะ เครื่องจักรกลเครื่องนี้ยังมีแขนกลอัตโนมัติที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เช่น ต้นข้าวโพด และต้นข้าวค่ะ นวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ อีกทั้งยังให้คุณภาพที่สูงด้วยค่ะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนวัตกรรมของเราเจ๋งสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาทางด้านหมอกควัน นั่นก็คือ
นั่นก็คือชิงเผาก่อนนั่นเองค่ะ ชิงเผาก่อนของเรานะคะ คือการแบ่งเวลาและวันที่ที่ควรจะเผานั่นเองค่ะ เพื่อลดการสะสมของหมอกควันค่ะ และนี่นะคะคือแผนที่ดัชนีคุณภาพอากาศค่ะ และแสดงแผนที่การปกคลุมของหมอกควันนั่นเองค่ะ การลงทะเบียนของเรานะคะมีดังนี้ค่ะ ใส่ชื่อ นามสกุล สถานที่ตั้งและขนาดของพื้นที่ค่ะ โดยระบบของเรานะคะจะทำการประมวลผลโดยให้การอนุมัติวันที่และเวลาที่ควรจะเผานั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือแผนที่แสดงจุดความร้อนของเราค่ะ ผู้ที่ฝ่าฝืน หนึ่ง ตักเตือน สอง ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และ สาม ขึ้นบัญชีดำ และดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองค่ะ โดยเซ็นเซอร์ของเรานะคะ จะทำการส่งสัญญาณไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆของรัฐค่ะ
ค่ะ เว็บไซต์ Save Thailand ของเรานะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ครอบคลุมในการจัดการลดปัญหาหมอกควันทั้งหมด นวัตกรรมในการลดปัญหาหมอกควัน แล้วก็แนวทางในการจัดการปัญหาหมอกควันนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้สภาพอากาศของบ้านเราเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับสกู๊ปพิเศษนี้นะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์ในการช่วยลดปัญหาหมอกควันตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปลายเหตุเลยนะครับ
ว้าว
สำหรับวันนี้ม้าที่ว่าวิ่งเร็วแล้วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอขอบคุณโครงการ การลดปัญหาหมอกควันเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้แก่เยาวชนต้นแบบในพื้นที่สูง ที่ได้จุดประกายความคิดให้พวกเราสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันเป็นอย่างสูงค่ะ และอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย